สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความยินดีไปยังนายโมฮัมเหม็ดอัชรัฟกานีในโอกาสสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามอัฟกานิสถานเป็นสมัยที่สองเมื่อวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อความพระราชสารมีดังนี้ พระท่านนายโมฮัมเหม็ดอัชรัฟกานี ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามอัฟกานิสถานกรุงคาบู ในโอกาสที่ท่านเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามอัฟกานิสถานเป็นสมัยที่สอง ข้าพเจ้ามีความยินดีขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดี เพื่อความสำเร็จและความสุขสวัสดีของท่านประธานาธิบดีทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวอัฟกานิสถาน ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าความสัมพันธ์อันดีและความร่วมมือระหว่างประเทศของเราทั้งสองจะกระชับแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นไปในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามปากีสถานในโอกาสวันปากีสถานของสาธารณรัฐอิสลามปากีสถานซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อความพระราชสารมีดังนี้ พระท่านนายอาริฟอาวี ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามปากีสถานกรุงอิสลามาบัด ในโอกาสวันปากีสถานของสาธารณรัฐอิสลามปากีสถาน ข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีอย่างจริงใจ เพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ ทั้งเพื่อความผาสุกและความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นของประเทศและประชาชนชาวปากีสถาน ข้าพเจ้าเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่ามิตรภาพและความร่วมมือที่มีอยู่ระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐอิสลามปากีสถานจะเจริญงอกงามยิ่งขึ้นไปเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนทั้งสองประเทศ พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ประชาชนและคณะบุคคลต่างๆไปลงนามถวายพระพร พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถให้ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ว วันนี้ที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร มีประชาชนและคณะบุคคลต่างๆทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดนำจากกันดอกไม้ไปถวายที่หน้าพระรูป พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถพร้อมทั้งลงนามถวายพระพรให้ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ว อาทิประชาชนจากเขตห้วยขวางกรุงเทพมหานคร ทั้งนี้สำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรทุกวันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยไฮอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นอีกหนึ่งโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของสมเด็จพระบรมชนกนาถ โดยมีพระราชประสงค์ให้ราษฎรในพื้นที่ห่างไกลได้ใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น ติดตามได้จากสารคดีเฉลิมพระเกียรติส่งสืบสานรักษาต่อยอดค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชปณิธานในการทรงสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรสมเด็จพระบรมชนกนาถให้มีความต่อเนื่องมั่นคงและยั่งยืน โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยไฮอันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านห้วยหินขาวตำบลด่านศรีสุขอำเภอโพตากจังหวัดหนองคายเป็นอีกหนึ่งโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวส่งต่อยอดโครงการพัฒนาลุ่มน้ำทอนอันเนื่องมาจากพระราชดำริของสมเด็จพระบรมชนกนาถ ด้วยมีพระราชประสงค์ให้ราษฎรในพื้นที่ห่างไกลได้เข้าถึงและใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยไฮอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดกลางความจุ สี่พันหนึ่งร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ขณะนี้อยู่ระหว่างการสร้างระบบส่งน้ำเพื่อใช้ในภาคการเกษตรและด้านอุปโภคบริโภคโดยมีกำหนดแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พื้นที่ได้รับประโยชน์ ห้าพัน ไร่ ราษฎรได้รับประโยชน์ ห้าร้อยสิบสี่ ครัวเรือน หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ คน ปัจจุบันมีการรวมกลุ่มของราษฎรในพื้นที่บ้านห้วยหินขาวได้ใช้ประโยชน์ด้านการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวเพราะว่าโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยไฮมีการระบายน้ำลงมาตามห้วยไฮผ่านแก่งหินจนเกิดเป็นน้ำตกห้วยตาดเกิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีความสวยงามตามธรรมชาติจึงเป็นอีกหนึ่งแห่งท่องเที่ยวของจังหวัดหนองคายสามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนทำเป็นอาชีพเสริม และที่สำคัญผู้คนในชุมชนไม่ต้องออกไปหางานทำนอกพื้นที่
นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะมากนะครับเยอะแล้วก็เกิดการจ้างงาน สร้างอาชีพให้กับชุมชนนะครับ ก็ต้องบอกว่าอ่างเก็บน้ำตรงนี้นะครับ มี คุณใหญ่หลวงสำหรับ ตัวของกับผมและก็ชุมชนของเรานะครับเพราะว่า ได้น้ำจากอ่างของพ่อหลวงนะครับ รอเก้านะครับที่มาสร้างไว้ตรงนี้ เพื่อสร้าง อาชีพและก็ชีวิตใหม่ให้กับชุมชนห้วยขาวนะครับแล้วก็อนาคตข้างหน้านะครับ ถ้าอ่างตรงนี้ มีการทำ ระบบชลประทาน ทางชุมชน ก็จะรับผลประโยชน์มากที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นด้าน อาชีพ ไม่ว่าจะเป็นพวกปลูกผลไม้ปลูกผักสวนครัวนะครับแล้วก็คุณภาพชีวิตดีขึ้นแล้วก็ที่จะได้เยอะที่สุดก็คือแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ขอบคุณพระองค์ท่าน รัชกาลที่เก้าแล้วก็รัชกาลที่สิบท่านก็ได้มาสืบสานต่อ พวกเรานะครับ ประชาชน ชาวบ้านห้วยขาวแล้วก็ทั่วไปก็จะน้อมนำนะครับ พระราชดำรัสนะครับเศรษฐกิจพอเพียง ก็คือเราจะสืบสานต่อแล้วก็จะจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
นอกจากนี้กลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นที่ใช้น้ำจากโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยทอนตอนบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริและมีรายได้เฉลี่ยต่อปีของกลุ่มกว่า ห้า ล้านบาทนั้นเมื่อมีการดำเนินโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยไฮอันเนื่องมาจากพระราชดำริซึ่งเป็นการต่อยอดโครงการพัฒนาลุ่มน้ำทอนจะทำให้กลุ่มเกษตรกรดังกล่าวรวมทั้งราษฎรในพื้นที่ได้ใช้ประโยชน์เพิ่มขึ้นทั้งด้านการเกษตรปลูกข้าวปลูกผักปลูกไม้ผลและการทำปศุสัตว์อีกด้วย
ก็ดีขึ้นมากเลยครับผมเพราะว่าหลังจากมีแหล่งน้ำ ประชาชน ในพื้นที่ ก็ได้ใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำโดยเฉพาะในภาคการเกษตรได้รับประโยชน์สูงสุด จากเมื่อก่อนที่เคยแห้งแล้งก็มีน้ำอุปโภคบริโภคแล้วก็ทำการเกษตรซึ่งส่งผลให้เราได้รับผลผลิตเพิ่มขึ้น เกิดการสร้างงานสร้างรายได้กระจายรายได้ให้กับชุมชนเพิ่มขึ้นครับผม ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านตั้งแต่ ในหลวงรเก้าของเราและสืบเนื่องมาถึงรสิบ ซึ่งท่านได้ ทรงสร้างอ่างเก็บน้ำให้กับเราประชาชนในพื้นที่และบริเวณใกล้เคียงได้ใช้แหล่งน้ำตรงนี้ซึ่งประชาชนทุกคนได้รับประโยชน์สูงสุดเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งครับผม
โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยไฮอันเนื่องมาจากพระราชดำรินับเป็นอีกหนึ่งพระมหากรุณาธิคุณที่พระราชทานโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริในจังหวัดหนองคายทำให้ราษฎรผู้ทำเกษตรกรรมมีผลผลิตเพิ่มขึ้นเกิดการสร้างงานสร้างรายได้และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ ดิฉันชลพร ณ พินทากร สวัสดีค่ะ